สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปั้นเจ้า Mercedes-Benz E-Class W สองหนึ่งสอง นะครับ เครื่อง diesel ครับ คันนี้พิเศษตรงที่เขาเป็นรถที่อายุเยอะ แต่ว่าไมล์น้อยครับ ไมล์เพียง สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้น รถสายจอดจอดเยอะจอดนานนั้น เราจะต้องซ่อมอะไรอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เรามาปั้นให้ดูกัน ซึ่งคันนี้เนี่ยเบื้องต้นนะครับเจ้าของรถส่งมาให้ผมปั้นเนี่ยอ๋อลืมบอกว่าคันนี้ใช้บริการปั้นนะฮะเบื้องต้นเนี่ยท่านเจ้าของรถซื้อมาจากเต็นท์แล้วเต็นท์เขาแจ้งเจ้าของรถเลยว่าคันนี้เนี่ยออยเครื่องแตกมาก่อนรอบนึงซึ่งเต็นท์มีการแก้ไขให้แล้วเบื้องต้นระหว่างที่เต็นท์เขาจัดการทดสอบรถอยู่นั้น ท่านเจ้าของรถบอกว่าอ่ะไม่ต้องทำนะเดี๋ยวซื้อแล้วมาใช้บริการปั้นของผมแทนนะก็เลยรับรถมาแบบนั้นแล้วผมก็เอามาจัดการดูแลต่อครับซึ่งอาการออยแตกเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยทำไมรถ สี่หมื่น กว่าแล้วออยแตกได้ยังไงเนี่ยไมล์ปลอมหรือเปล่าเดี๋ยวท้ายคลิปเจอกันเรื่องไมล์แท้ไมล์เทียมแต่บอกได้เลยว่าด้วยอายุของมันบางทีมันเสื่อมเสียตามกาลเวลาครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะฮะคันนี้ออยแตกเดี๋ยวเราไปไล่ดูว่าระบบน้ำระบบน้ำมันเครื่องต่างๆนั้นเขาเก็บมาเรียบร้อยหรือเปล่าแล้วเราจะต้องทำอะไรต่อบ้าง ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะต้องบอกว่าเครื่องวิ่งน้อยเครื่องนี้ค่อนข้างแน่นหัวชงหัวฉีดทุกอย่างทำงานเป็นปกติเราก็ไล่เก็บไปตามส่วนครับเนื่องจากตอนแรกนั้นที่ออยแตกมาเต็นท์มีเก็บงานมาแล้วส่วนหนึ่งทีนี้พอเขาแก้ไขแล้วเนี่ยไม่ได้ทดสอบวิ่งไงฮะเราก็เลยมาทดสอบวิ่งแล้วก็ให้ช่างไล่เช็คอีกรอบหนึ่งว่ามันจบไหมมีตรงไหนที่ต้องเปลี่ยนเพิ่มเติมจากที่เต็นท์เขาแก้ไขเบื้องต้นมาหรือเปล่าเนี่ยนะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันรั่วซื้อแรงดันหรือเปล่า
เปลี่ยนเราเปลี่ยน O-ring ใช่ไหม
แต่มันรั่วไอเนี่ยมันมันมันยังใหม่ไงก็เปลี่ยน O-ring ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันมันจะได้เพราะไหนมันรื้อแล้วอ่ะ
อืม
มันรื้อออกมาแล้วก็จะล้างใหม่หมดแล้ว
ล้างใหม่เปลี่ยน O-ring ใหม่ก่อนเนอะ
ใช่ เพราะไอ้นี่มันเปลี่ยนมาใหม่มาแล้วมันไม่น่าจะรั่วหรอกมันยังใหม่อยู่เลยรื้อออกมาดูไง
ไม่แน่ใจใช่ไหม
ใช่ไม่แน่ใจก็เลยพากันมาดูก่อน ตัวอะไรบอกว่ารื้อฐานกรองพอรื้อออกมาเอ้าใหม่กิ๊กเลย โอ้ยเปลี่ยนไม่ลงเลย
เปลี่ยนไม่ลงดีแล้วเขาคงเปลี่ยนไปแล้ว
<laughs> ครับ
สดๆเลยเนี่ยไม่ถึงเดือนมั้งท่านเจ้าของรถไม่สบายใจสั่งเปลี่ยนท่อยางสั่งเปลี่ยนอะไรที่เกี่ยวกับระบบน้ำทั้งหมดในห้องเครื่องยนต์ไปนะฮะหลังจากนั้นเราก็มาไล่ฐานกรองโซล่าอีกรอบหนึ่งเปลี่ยน O-ring อี จี อาร์ ประเก็นท่อ อี จี อาร์ ประเก็นฮีเตอร์ท่อไอเสียยางรองฝาครอบเครื่องแล้วก็พวก O-ring ต่างๆในห้องเครื่องยนต์จากนั้น reset ของเหลวไปด้วยถือว่าคันนี้เนี่ยทำไปไม่ได้เยอะแต่จะมีอาการหนึ่งครับคือเดิมนั้นมีอาการสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างวิ่งและสะดุดบ้างหลังจากการตรวจสอบนั้นพบว่าตัวกล่อง control ปั๊มติ๊กที่อยู่เบาะหลังนั้นเสียฮะก็จัดการเบิก control ปั๊มติ๊กไปอีกหนึ่งตัวเป็นแท้นะครับ เก้าพันแปดร้อย บาท ตัวเครื่องยนต์รวมของเหลวแล้วก็ค่าแรงซึ่งค่าแรงส่วนนี้เนี่ยคิดเหมารวมกับโจช่วงล่างด้วยเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราไม่ได้ไล่เปลี่ยนท่อยางท่อน้ำทั้งหมดในห้องเครื่องยนต์ไปนั้นคันนี้ตกอยู่ สองถึงสามหมื่น บาทแต่คันนี้เอาชัวร์นั้นจบไปที่ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองถือว่ารับได้ครับในส่วนช่วงล่างก็ตามสูตรนะฮะรถวิ่งน้อยแต่ว่าอายุเยอะหลายๆชิ้นหลายๆอย่างนั้นท่านเจ้าของเก่าเนี่ยใช้มาเขาอาจจะยังไม่รู้สึกว่ามันเสียแต่ว่าพอเราเอามายกขึ้นมาตรวจสอบตรงนั้นหลายๆชิ้นหลายๆอย่างโดยเฉพาะพวกลูกหมากลูกยางอุปกรณ์ต่างๆใต้ท้องรถนั้นเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาครับบางทีจอดนานๆแล้วมันก็จะมีกรอบแตกร้าวบ้างคันนี้ก็เรียกว่าโดนค่อนข้างชุดใหญ่ไล่มาตั้งแต่ปีกนกล่างแขนมีด้านซ้ายด้านขวาปีกนกเหล็กบ้านซ้ายด้านขวาลูกหมากปีกนกล่างเหล็กกันโคลงหน้าก็โดนลูกหมากกันโคลงหน้าคือโดนครบชุดแถมด้วยโช้คอัพหน้าอีกหนึ่งคู่พร้อมทั้งยางเบ้าโช้คอัพหน้าลูกปืนเบ้าโช้คอัพหน้าแล้วก็ยางกันฝุ่นโช้คอัพหน้าเรียกว่ารวมทั้งชุดพร้อมกับยางกันกระแทกซึ่งโช้คอัพ after market บางยี่ห้อนั้นเขาจะมาไม่ครบทั้งชุดนะครับเราต้องซื้ออุปกรณ์ส่วนพ่วงรวมขึ้นไปด้วยเบ็ดเสร็จคันนี้เนี่ยช่วงล่างหน้าโดนเกือบยกแพในส่วนด้านหลังนั้นโช้คอัพค่อนข้างรอดนะฮะไล่มาดูที่ระบบเบรกจานเบรกหน้าเริ่มบางเหล็กเริ่มขึ้นขอบก็จัดการเปลี่ยนจานเบรกหน้าไปเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าเบิกแท้พร้อมสายไฟเตือนเบรกด้านหลังนั้นจานกับผ้ายังอยู่ในสภาพที่ยังพอใช้งานได้ก็ปิดจบด้วยการตั้งศูนย์ถ่วงล้อฮะเบ็ดเสร็จเนี่ยช่วงล่างโดนไปทั้งสิ้นยกแพแบบนี้นั้นพร้อมค่าแรงจบไปที่ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ในส่วนของระบบแอร์นั้นคันนี้มีอาการแอร์ไม่เย็นด้านฝั่งคนนั่งไม่เย็นฝั่งคนขับเย็นฝั่งเดียวก็หลังจากรื้อตรวจสอบแล้วอาการนี้แน่นอนอยู่แล้วครับคือคอมเพรสเซอร์แอร์เสียก็จัดการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แอร์ใหม่แล้วก็เปลี่ยนวาล์วแอร์ใหม่แล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนรังผึ้งแอร์ไปด้วยในราคาไม่กี่พันบาทนะฮะเพื่อให้ระบบแอร์นั้นมันสมบูรณ์ที่สุดวันหลังจะได้ไม่ต้องรื้อใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าจากตัวเครื่องเนี่ยเรามีรื้อท่อลงท่อน้ำรื้อหม้อน้ำไปแล้วรังผึ้งแอร์นั้นมันอยู่หน้าหม้อน้ำครับก็รื้อไปด้วยกันเลยทีเดียวนั้นดีที่สุดนะฮะรถจะได้ไม่ช้ำในส่วนของตัวแอร์นั้นจบไปทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทถือว่าไม่แพงกับการเปลี่ยนคอมแอร์เป็นรังผึ้งแอร์แล้วก็ไล่น้ำยาแอร์เปลี่ยนเช็ควาล์วแอร์รั่วซึมทั้งหมด ทำให้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นคันนี้จบเครื่องเกียร์ช่วงล่างได้รถที่สมบูรณ์ทั้งหมดแอร์เย็นฉ่ำๆแล้วหมดกังวลเรื่องอดีตที่เคยออยแตกมานั้นจบไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน กับอีกหนึ่งร้อยบาทตอนนี้สมบูรณ์สุดๆครับวิ่งดีมากๆใครเคยเจอปัญหานี้บ้างครับพับกระจกมองข้างจะมีเสียงแอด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  นั่นแหละครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่พบปัญหานี้นะฮะ ส่วนมากอาการนี้จะเกิดจากเฟืองแตก เฟืองพลาสติกมันแตกเนี่ย การแก้ไขปัญหาคือซื้อกระจกมองข้างใหม่ทั้งอันนะฮะ เพราะว่าเขาไม่มีขายแยก หรือคนไทยเก่งนะครับ ดี ไอ วาย สามารถไปกลึงเฟืองเนี่ยมาเปลี่ยนได้ แต่คันนี้นะฮะรื้อออกมาแล้วนั้นเฟืองไม่แตกฮะ มันจะมีสปริงร้างกลับ มีสนิมเล็กน้อย เบื้องต้นเนี่ยผมจัดการให้ช่างนั้นถอดไส้ในมาล้างทำความสะอาดหยอดน้ำมันใหม่ทั้งหมด เอากลับนำมาประกอบแล้วเสียงดีขึ้นนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่หาย สุดท้ายก็ถอดออกไปอีกรอบนึงครับ ไปส่งช่างเขียวแถวราม สามสิบเก้า แกรื้อออกมาดูแล้วนั้น แกตรวจสอบพบว่าเบ้ามันคลอนแล้วมันฝืดนะฮะ ก็จัดการแก้ไขเบ้าใหม่ ซึ่งอันนี้ขออภัยไม่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้ แต่เรามีภาพตอนเสร็จให้ดูว่าทำเสร็จแล้วนั้นเงียบกริบขนาดไหน เบ็ดเสร็จทำไปทั้งหมดที่ ห้าพันห้าร้อย บาท อ้าว เสร็จแล้วครับ จาก ที เอ็ม เอส ก็เราก็แวะมาที่ช่างก๊อตนะครับ เอ ที Car Interior เพื่อจัดการเก็บภายในกันต่อนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องเก็บอะไรยังไงบ้างครับ ซึ่งภายในคันนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรมาก ข้างในเน้นหนังเหนิงค่อนข้างตึง ลายไม้นั้นค่อนข้างดี ปุ่มนั้นแทบไม่ลอกเลยนะครับ ที่จะพบก็คือตัวผ้าหลังคานั้นร่วง ตัวบังแดดฝั่งคนขับนั้นตัวพลาสติกที่เปิดปิดกระจกแต่งหน้านั้นแตก ตัวพลาสติกเนี่ยผมสั่งจาก AliExpress มาให้ หกร้อยห้าสิบ บาท แล้วเอามาช่างก๊อตนั้นช่วยประกอบให้
คันคันนี้จะเหมือนกับคันนั้น
หรือว่าหนักกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูภาพ
แล้วก็ไอ้แผงนั้นน่ะแตกด้วย เรียบร้อยแล้วก็สี แล้วก็หัวหมอนะครับ คนขับอ่ะเวลาพีมันดังดังแอดแอดแอดอ่ะมันใกล้จะระเบิดยัง
ได้ คิดว่า
ใกล้แล้วใช่ไหม
ครับ
มาฝากทางก็ดูหน่อยนะ
ได้ครับ
ส่วนอื่นๆช่างก๊อตก็เก็บงานไปทั้งหุ้มผ้าหลังคาใหม่รวมถึงเสา เอ ด้านหน้าทั้งสองต้น เพื่อให้ลายผ้านั้นออกมากลมกลืนกัน ซ่อมปุ่มลอกไปห้าปุ่มนะฮะทำสีช่องคอนโซลกลางใหม่ แล้วก็ช่องแอร์หลังที่มีสีลอกร่อน แล้วก็ฟินนั้นมีหลุดแตกไปก็จัดการเปลี่ยนใหม่ จากนั้นเปลี่ยนม่านปิดช่องวางแก้วไปด้วย ซึ่งม่านเนี่ยเดิมเป็นสีครีม แต่เราเปลี่ยนเป็นสีดำให้เพราะว่าสีครีมนั้นงานเทียบเนี่ยสีครีมสีจะเพี้ยนนิดๆผมว่าขัดตาเอาสีดำแล้วจบกว่า แต่ถ้าเกิดใครที่ตามรอยไปซ่อมรู้สึกอยากจะให้มันเป็นครีมเหมือนเดิมแล้วอยากจะให้มันสีเฉดไม่โดดเนี่ยต้องเบิกแท้เท่านั้นอันนี้ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาท หัวเกียร์เนี่ยตัวโลโก้ Mercedes-Benz ที่เป็นใสๆมันมีรอยคราบเหมือนอาจจะโดนน้ำยาอะไรหยดมาไม่แน่ใจ ซึ่งตัวนี้เนี่ยการเปลี่ยนใหม่เนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆนะครับก็เลยรบกวนให้ช่างก๊อตช่วยลองปัดลองขัดเงาและลองเก็บรายละเอียดดูบ้างก็โชคดีครับที่ยังพอฟื้นฟูขึ้นมาในจุดที่เรารับได้นะฮะ ส่วนถุงเกียร์นั้นหนังไม่มีเหมือนเลยครับ ก็เลยเก็บเดิมเอาไว้ทำความสะอาดเฉยๆ เบ็ดเสร็จจบที่ช่างก๊อตไปทั้งสิ้น แปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท คันนี้นั้นตัวฟิล์มก็แน่นอนหมดสภาพ จัดการเปลี่ยนใหม่เป็น สาม เอ็ม เซรามิกเหมือนเคยครับ รอบคัน แปดสิบ บานหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จริงๆแล้วเนี่ยตัวฝ้าฟิล์มนั้น หนึ่งหมื่น กับ เก้าร้อย บาท รวมกับค่าลอก หกร้อย บาทนะครับทำให้จบที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ลำโพงเป็นอีกหนึ่งอาการประจำตัวของ Mercedes-Benz หลายๆรุ่นนะครับในเจนนี้เลยเนี่ยคือขอบลำโพงที่เป็นยางนั้นจะเปื่อยยุ่ย ตัวกรวยเป็นกระดาษให้คุณภาพเสียงที่ไม่ดี คันนี้ท่านเจ้าของรถตัดสินใจเปลี่ยนเป็นลำโพง Hertz ตรงรุ่นตรงเบ้าไม่ต้องเจาะใดๆทั้งสิ้นนะฮะ โดยด้านหน้านั้นจะเป็นลำโพงสองทางที่ประตูแล้วก็มี tweeter ฝังอยู่ด้านบนตรงจุดเดิมของตัวรถ ด้านหลังเป็นลำโพงสองทางเช่นเดียวกันนะครับ เบ็ดเสร็จทั้งคันนั้นจบไปที่ แปดพันห้าร้อย บาท หลังจากนั้นก็ใส่กล้องบันทึกฮะ ซึ่งเราใช้ เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดหนึ่งศูนย์ กล้องบันทึกหน้าหลังตัวท็อป โฟร์ เค เอช ดี อาร์ คุณภาพเยี่ยมๆที่เราเคยลงรีวิวไปแล้ว แล้วก็คันนี้แหละครับคือคันในแบบในรีวิวคลิปนั้น
ตรวจพบรถด้านหน้าเคลื่อนที่
คันนี้นั้นติดตั้งกล้องบันทึกไปเนี่ยไม่รวมชุด โฟร์ จี Hardwire Kit นะฮะ เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้อง track ตัวเองผ่านมือถือนะฮะ ก็จบไปที่ เก้าพันห้าร้อย บาท เป็นราคารวมติดตั้งนะครับ เพื่อนๆอาจจะดูบนเว็บดู Shopee แล้วอาจจะเฮ้ยทำไมมันถูกกว่านี้ อันนั้นคุณซื้อมาติดตั้งเอง อันนี้ติดตั้งให้สมบูรณ์ซ่อนสายเนียนกริบ นอกจากนี้คันนี้ไม่มีกล้องถอยครับ ท่านเจ้าของรถตัดสินใจใส่กล้องถอยแต่โจทย์คือต้องการให้ดูเดิมที่สุด ดังนั้นโจทย์เราจะมีอยู่สองอย่าง ก็คือ หนึ่ง หาจอ Android ที่ตรงเบ้าและรูเดิม หรือว่า สอง นั้นติด interface ที่เราเคยติดในสมัยก่อนๆนะฮะ แต่ interface ไปแล้วเชื่อมกับกล้องถอยหลังที่เป็นกล้องตรงรุ่น คำว่าตรงรุ่นคือหน้าตามันจะเหมือนกันมาจากโรงงาน ซึ่งเบ้าตรงรุ่นเนี่ยจะสามารถสวมไปในบริเวณของมือเปิดฝากระโปรงหลังพอดีนะครับ เรียกว่าเรียบร้อยเนียนตาคันนี้หลังจากเช็คของแล้วเนี่ยตัดสินใจครับใส่ interface พร้อมกล้องถอย ผลการที่ได้ออกมานั้นสวยงามใช้งานได้ดีกล้องถอยชัดเจนเรียบร้อย ที่สำคัญสำหรับสายอนุรักษ์หรือว่าสายที่ไม่ได้เล่นอะไรมากมายนัก การใช้จอเดิมของตัวรถยนต์รวมกับกล่อง interface อาจจะดูว่าราคาไม่ได้แตกต่างกับ Android มากนัก แต่คุณได้ทุกอย่างที่ดูเดิมดู original จากโรงงานมากที่สุดครับอีกหนึ่งอาการประจำตัวคือรถ Mercedes-Benz ที่เกียร์อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวคอพวงมาลัยจะมีมอเตอร์ล็อกคอพวงมาลัย ไอ้มอเตอร์คอแล้วก็เฟืองเนี่ยมันชอบพัง พังด้วยอายุการใช้งานต่างๆนานาไปเนี่ย แล้วเราก็บอกได้ว่าจะพังตอนไหน มันจะไม่มีอาการบ่งบอกล่วงหน้ามากนัก ดังนั้นตัดสินใจครับปลดล็อกคอพวงมาลัยด้วยการใช้กล่องหลอกทำให้เวลาเราดับเครื่องนั้นเนี่ยคอพวงมาลัยไม่ล็อก โอกาสที่สตาร์ทแล้วล็อกคอเสียและสตาร์ทรถไม่ติดต้องขึ้นรถสไลด์นั้นหมดไปครับ ก็เรียกช่างอัน วาย วาย เอ็ม บี Keymaker มาจัดการปลดล็อกคอพวงมาลัย พร้อมแถมการเข้าเกียร์ว่างแล้วดับเครื่องได้สามารถทำให้เราฉุกเฉินปวดท้องห้องน้ำโดยด่วนไม่มีที่จอดจอดซ้อนคันกันแวบๆเนี่ยยังพอดับเครื่องใส่เกียร์ว่างให้คนอื่นเขาเข็นได้ไม่เป็นภาระต่อสังคม
ปลดเกียร์ว่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีวิธีสองวิธีที่เราใส่เกียร์ว่างคือหนึ่งถ้ารถเราสตาร์ทอยู่เราก็ใส่เกียร์ N นี่นะครับ ขึ้นมา N ปุ๊บ ขึ้น N ปุ๊บ เราก็ดับรถ ดึงดอกออกได้ ตอนนี้รถเข็นได้ อีกกรณีหนึ่งคือถ้าเผลอดับรถไปแล้วเป็นเกียร์ P เราก็เสียบดอก บิด on เฉยๆ เหยียบเบรก เปลี่ยนเป็นเกียร์ N ดับดึงออกโดยไม่ต้องสตาร์ท แค่นี้ก็เข็นได้ละ ส่วนพวงมาลัยก็ปลดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ดอกไม่ได้เสียบ หมุนได้นะครับ จบข่าวทุกอย่าง
ก็จัดไปชุดใหญ่ฮะในราคา สี่พันห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาพิเศษนะครับ เพื่อนๆถ้าตามช่างอันมาทำนั้น ระยะทางถ้าเกิดท่านอยู่ไกลมากอาจจะบวกค่าน้ำมันเพิ่มเป็น ห้าพัน บาท อันนี้ช่างอันฝากแจ้งมา ส่วนคันนี้นะครับช่างอันเขาเห็นไมล์ สี่หมื่น กว่าโลเขาคาใจฮะขออนุญาตเช็คไมล์ก็ถือโอกาสเช็คไมล์ไปด้วยนะครับ แต่ปกติเนี่ยเราไม่ได้มีบริการรับเช็คไมล์นะครับ แต่ว่าอันนี้เรียกว่าเอาสนุกเป็นการส่วนตัวระหว่างผมกับช่างอัน
service มาตั้ง สิบสาม ครั้งนะ แต่ว่าเลขไมล์สี่หมื่นไม่ต้องตกใจ แต่มันเป็นระบบของเบนซ์ที่ว่า service ปีละครั้งถ้าเลขไมล์เราไม่ถึงหมื่น ครั้งแรก
ครั้งแรกกี่ ครั้งแรก
ครั้งแรก service พันเจ็ดร้อยกิโล
โอ้โหจัด
เลขไมล์ครั้งที่สองตอน แปดพันสอง
อือหือ
รถใช้แค่ หกพัน โลก็ service อีกละ แล้วพอครบปีอีกรอบหนึ่ง แปดพันสอง อันปีสามใช้เยอะ ปีสามใช้มาเป็น หมื่นแปดพัน
อ่า
อ่า แต่ปีสี่จาก หมื่นแปดพัน ขึ้นเป็นแค่ สองหมื่นสามพัน ก็คือใช้แค่
ใช้น้อย
สี่พัน โล ใช้แค่ปีที่สามปีเดียว นอกนั้นใช้ปีละประมาณ ห้าหกพัน โล ปีที่ห้าขึ้นปีที่หกนี่ใช้แค่พันโลเอง และปีที่เจ็ดใช้แค่ สองพัน โล ปีที่แปดใช้ สามพัน โล รถคันนี้
โหดจริง
ปีที่เก้าก็ใช้ สามพัน โล เอารถคันนี้ใช้ปีละ สามพัน โลโดยประมาณ สี่หมื่นสี่พัน เพราะฉะนั้นก็ตามนั้นแหละครับ เลขไมล์ไม่ได้ถูกกรอมา
สวยงาม
แต่ว่ารถใช้น้อยมาก
และก่อนที่เราจะไปปิดจบขั้นสุดท้ายนะฮะ แน่นอนจะต้องทำ coding ก่อน ซึ่งท่านเจ้าของรถกำชับมาลงว่าต้องการ coding ในส่วนของระบบเปิดปิดแอร์ในรถ ต้องการ coding คันเร่งไฟฟ้า ต้องการ coding อีกสัก สองสาม อย่าง เรียกน้องเบนซ์ Secret Code มาจัดการ coding ทั้งระบบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการปิดอากาศหมุนวนไม่ให้ auto แล้ว ปรับแอร์เป็นแอร์โซนเมืองร้อน ปรับคันเร่งไฟฟ้า ปลด วี แม็ก โค้ดระบบไฟเลี้ยวให้กระพริบ ห้า ครั้ง ปรับเกณฑ์น้ำมันนะจากลิตรต่อร้อยกิโลเป็นกิโลเมตรต่อลิตรเพื่อความสะดวกในการใช้งานและอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเคยเล่าไปแล้วในคลิปเก่านะฮะ แต่เอาเป็นว่าคันนี้ทำ full coding ไปในราคาเดิมครับ สี่พันห้าร้อย บาท และหน้าจอของ Mercedes-Benz คันนี้เนี่ยไม่มีระบบบลูทูธมาฮะน้องเบน Secret Code ก็เลยทดลองแฟลชไฟล์ให้ใหม่ พอแฟลชเข้าไปแล้วเนี่ยพบว่าสามารถเปิดเรียกใช้งานบลูทูธได้ฮะคันนี้ก็เลยสามารถใช้บลูทูธได้แล้วนะฮะโดยการกดเข้าไปที่ Media แล้วก็เลือกเมนูที่ เจ็ด คือบลูทูธเปิดเรียกใช้งานได้ตามปกติ เพื่อนๆท่านใดที่เรียกน้องเบนซ์ไปโค้ดก็ลองให้น้องเบนซ์ตรวจสอบดูครับว่าสามารถแฟลชไฟล์เพื่อที่จะได้บลูทูธมาใช้งานหรือเปล่าคันนี้ไฟหน้าด้านซ้ายเนี่ยมันมีรอยเหมือนละลาย ไม่รู้เหมือนโดนอะไรหยดใส่อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่ารถมาถึงมือผมมันเป็นแบบนี้ ก็ตัดสินใจครับฟื้นฟูด้วยการเปลี่ยนเลนส์ไฟหน้าใหม่นะฮะตอนแรกเนี่ยกะว่าจะเปลี่ยนทั้งโคมแต่ดูแล้วเนี่ยโคมเก่าของท่านเจ้าของรถสภาพยังดีอยู่ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเลนส์หน้าซึ่งปกติผมไม่ค่อยทำนะครับแต่อันนี้เนี่ยเขารับประกันการันตีให้ว่าน้ำไม่เข้าแน่นอนก็เลยจัดการเปลี่ยนโคมหน้าไปแล้วก็ขัดโคมไฟหน้าให้ใหม่เปลี่ยนเลนส์โคมไฟหน้าพร้อมกับซีลจบไปที่ ห้าพันห้าร้อย บาท แล้วก็ไฟหน้าด้านซ้ายที่ขัดมาแล้วนั้นด้านขวาไม่ได้ขัดมาก็จะมีความเหลื่อมล้ำกันถึงสีไฟหน้าเล็กน้อยดึงด้านขวาเนี่ยจะนวลกว่านิดนึงก็จัดการปิดจบที่บีคลีนกรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดให้เขาไล่ขัดไฟหน้าข้างขวาให้สีมันไล่กันขัดไปขัดมาเนี่ยผมตัดสินใจครับอีกพันเดียวเองให้เขาขัดไล่ทั้งซ้ายทั้งขวาเราจะได้ลงน้ำยา ยู วี เนี่ยทั้งซ้ายขวาเป็นยี่ห้อเดียวกันการ reflect ไฟหรือว่าแสงสีนั้นจะได้เนียนตาเหมือนกันเพราะคันนี้ต้องบอกเจ้าของรถเนี่ยเป็นคนที่ยอมจะจ่ายเพื่อที่ให้สิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดนะฮะซึ่งจะเห็นมาตั้งแต่เราไล่ทำท่อลงท่อน้ำเนี่ยแกก็สั่งเบิกทั้งเครื่องไปหมดแล้วเนี่ย ดังนั้นไฟหน้าอีกพันเดียวผมจัดไปเลยครับ ข้อควรรู้สำหรับคนที่จะเล่นตัว Mercedes-Benz E-Class ตัวไฟแยกโดยเฉพาะปีแรกๆเนี่ยไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนซึ่งไม่ค่อยสว่างต่างกับเบนซ์ไฟแยกปีกลางๆก่อนจะเปลี่ยนเป็นไฟรวมนั้นเขาจะเปลี่ยนหลอดใหม่แล้วมันจะสว่างกว่านี้ซึ่งถ้าเกิดใครที่มีอยู่หรือจะซื้อมาใช้นะฮะท่านมี option ให้เลือกสองทางหนึ่งเลยคือเปลี่ยนลูกแก้วใหม่ไม่ว่าจะเป็นออสแลมตัวดีหน่อยแล้วก็ยี่ห้ออื่นๆที่ราคาไล่ลงไปพวกนี้ก็หมื่นกว่าบาทหรืออีก option หนึ่งที่ผมเลือกใช้ในครั้งนี้คือเปลี่ยนเฉพาะหลอดเก็บลูกแก้วเดิมเอาไว้นะฮะเราเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี พร้อมกล่องแปลงไฟทำออกมาแล้วเนี่ยได้ความสว่างที่มากขึ้นหลายเท่านะครับเทียบจากเดิมและมองทางสว่างมากๆตอนคืนขับแล้วสบายตาและที่สำคัญคือมันเป็นการแปลงที่น้อยที่สุดนะฮะเปลี่ยนตลอดใช้ลูกแก้วเดิมผมมองว่าระยะยาวนั้นเราเก็บความเดิมไว้ให้ท่าน เอฟ ซี ดีที่สุดจบไปที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาทเฮ้ยถูกมากอีกหนึ่ง request จากท่านเจ้าของรถก็คือจัดการยกเบาะทุกตัวออกมาแล้วรบกวนผมถกพรมดูด้านในว่ามีคราบสนิมหรือมีคราบน้ำหรือเปล่าโดยรถอายุขนาดนี้นั้นสไตล์คนเนี้ยบเหมือนท่านเจ้าของรถนั้นแกอยากให้เช็คทุกซอกทุกมุมนะฮะก็จัดการถกพรมแล้วทุกอย่างเป็นปกติหายห่วงครับก็ ฟอกพรมทั้งหมดฟอกเบาะทุกตัว บอก clean clean รถวิ่งได้น้อยเหมือนไม่ค่อยมีคนนั่ง แต่ฟอกออกมาสีสันชัดเจนฮะว่าสะอาดแตกต่างกันขนาดไหน และหลังจากทำสีผ่านมาแล้วประมาณ เจ็ด วันก็จัดการขัดสีลบรอยชักเงาอีกหนึ่งรอบ เพราะว่าอู่สีนั้นเขาขัดสีออกเนี่ยมักจะเกิดโฮโลแกรมหรือว่ารอยวาวบนผิว เนื่องจากเครื่องขัดที่ใช้รอบที่ใช้และน้ำยาที่ใช้นั้นจะเป็นสไตล์อู่สีจะไม่ใช่ car detailing ดังนั้นผมมักจะกลับมาเก็บอีกรอบหนึ่งเสมอเพื่อลดรอยวาวจากการขัดสีแล้วก็เพิ่มความเงางามของรถยนต์ และฟอกฝาท้ายทำความสะอาดห้องเครื่องไปด้วยยกชุดเช่นเคย และเบิกพรมกระดุมมาใหม่ในราคา สองพัน กว่าบาท ซึ่งจะเป็นพรมกระดุมเล็กแก้ปัญหาตัวพรมเดิมที่เป็นพรมกระดุมใหญ่แล้วมันชอบบวมขึ้นมา จริงๆ อันนี้นั้น request ของเจ้าของรถนั้นมีเป็น list มาทำงานสะดวกมากๆนะครับ โดยรวมต้องบอกว่าเป็นรถที่วิ่งน้อย แต่ทำไปค่อนข้างเยอะนะครับ สองแสน กว่าบาท ถามว่าจำเป็นไหมต้องบอกว่าอยู่ที่เจ้าของรถจะชอบ ซึ่งคันนี้ เอฟ ซี เจ้าของรถเขาสั่งเลยว่าคุณอาร์ตครับ เต็มที่ผมอยากให้รถผมสมบูรณ์ที่สุด ให้มันสมกับหน้าปัดไมล์ สี่หมื่น กว่า และจะเป็นใหม่แท้แต่เป็นรถสายจอด ดังนั้นเราต้องปั้นสไตล์สายจอด แล้วเขาเอาใช้ต่อนั้นต้องการใช้ให้สมบูรณ์เต็มระบบ อย่างตัวท่อน้ำท่ออะไรท่อยางในห้องเครื่องยนต์เนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนหมดไหม อันนี้แล้วแต่คนมอง แต่ผมชอบนะที่เจ้าของรถสั่งว่า เฮ้ย คุณอาร์ตเปลี่ยนไปเลยให้มันจบๆ จะได้สบายใจ ไอในส่วนของตัวออยเครื่องเอยอะไรเอยเนี่ยเต็นท์เก็บมาบ้างแล้ว แต่ตัวเสื้อกรองเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมาเราก็จัดการเปลี่ยนไปด้วย ดังนั้นเนี่ยคันนี้จะเป็นคันที่เราไล่เก็บต่อจากเต็นท์ที่เก็บมาแล้วส่วนหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าที่เต็นท์เก็บมาเนี่ยอะไรใช้อะไรแบรนด์ที่ดีพอสมควรครับ หายห่วงเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนของเขาทิ้งนะครับ เราใช้ต่อได้เลยส่วนอื่นๆก็เก็บงานตามภาษาครับภายนอกภายในสีเอยภายในเอยแล้วแต่ช็อตเด็ดช็อตหนึ่งที่ทำให้คันนี้นั้นดูเดิมที่สุดแต่ได้ฟังก์ชันใหม่ๆ ก็คือกล้องบันทึกหน้าหลัง เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดหนึ่งศูนย์
ตรวจพบรถด้านหน้าเคลื่อนที่
ที่มีระบบ Driving Assist นะครับ เวลาออกนอกเลนก็เตือน
การออกนอกเลน
รถติดติดคันหน้าเลื่อนเคลื่อนที่
คำเตือน
ก็เตือนมีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าก็เตือนผมว่าช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้เยอะครับ
รถข้างหน้า
ไล่เก็บเต็มระบบแทบทุกจุดนะฮะ ตั้งแต่เครื่องเกียร์ช่วงล่างภายนอกภายในกระจกมองข้าง ไฟหน้าเอ่ยอะไรเอ่ยนั้น จบไปทั้งสิ้น สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เท่านั้นเอง ซึ่งถามว่าแพงไหมอันนี้แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดถามท่านเจ้าของรถสภาพแบบนี้นั้น แกบอกว่าฟิน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่กำลังสนใจ Mercedes-Benz ว่ารถปีเยอะไมล์น้อยนั้นจะต้องเก็บงานอะไรยังไงบ้างนะฮะ ส่วนใครที่ดูเพื่อความบันเทิงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะพอตัดต่อและคงจะพอให้ความรู้สร้างสีสันให้เพื่อนๆได้บ้าง ใครที่สนใจบริการปั้นรถนั้น ทัก Facebook Inbox Fanpage ได้หรือว่า ไลน์ แอด แอด อาร์ต อาร์ต ซึ่งหนึ่งสัปดาห์จะมียิงคลิปประมาณ สอง คลิป ถ้าคุณรำคาญ กรุณาทัก Inbox Fanpage จะเหมาะกับคุณมากกว่าคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาปั้น หรือเราจะเอาอะไรมาป้ายยานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี บาย